กลับมาเจอกันในช่วงนี้กันต่อเนื่องค่ะ เมื่อสักครู่เราก็ได้พูดคุยเรื่องราวของข้อมูลผ่าน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด แล้วนะในช่วงนี้เรามาเติมเต็มความรู้กับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์กันต่อนะคะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะอ่ะเสียงออกป้าอ่ะได้นะ
เสียงออกไหมครับ
ออกค่ะค่ะค่ะ
วันนี้พูดถนอมเสียงเลยนะเพราะเดี๋ยวต้องสอนต่ออีกนะครับ
ได้ได้พี่อ่ะโอ้โหพี่พี่แจ๊ดมันโยนโครมโครมเลยนะพี่นะโยนโครม
คนกำไรคนกำไรเยอะนะ
โอ้โยนเก้าแสนโอ้โหโอ้ซื้อสวนหลัง
คนกำไรคนกำไรเยอะนะครับ
โยนโครมโครมโอ้โยนอีกแสนหนึ่งแล้ว
ก็ต้องปล่อยให้มันนิ่งก่อนนะนะครับ
อืม
ก็ยังไม่ยังไม่ไม่ควรเข้าไปสวนเพราะวันนี้แจ๊สก็คือเมื่อวานทำเก้าบาทยี่สิบนะฮะแล้วเมื่อวาน volume เยอะนะฮะวันนี้ก็เป็นแท่ง confirm หลุดเส้นสิบวันนะครับ
ค่ะ
เส้นสิบวันก็อยู่ที่แปดบาทแปดสิบนะฮะ
อืม
เพราะนั้นหลุดมาทางเทคนิคก็บอกว่าก็ต้องต้องต้องรีบก่อนอย่าเพิ่งไปสวนถ้าจะสวนก็เพื่อการเก็งกำไรจนกว่ามันจะนิ่งนะฮะ
อืม
นะครับก็ตามกฎของเทคนิคอยู่แล้วนะฮะแต่ถามว่าดูตอนไหนก็ถ้าใครใครเห็นว่ามันหลุดแล้วก็ขายไปเลยหรือถ้าใครเห็นว่าจะรอตอนสิ้นวันมันอาจจะไม่หลุดก็ได้นะฮะ
ค่ะ
แต่ดูอย่าง pattern ของ volume ก็คือ volume เป็น volume ขายนะฮะ
อืม
คือเราเราต้องเอาเทคนิคเข้าไปจับจัดการการลงทุนของเราทั้งหมดแหละนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อหุ้นในขณะที่มันลงความเสียหายมันก็ไม่เกิดแต่ถ้ามาซื้อตอนที่มันขึ้นนะฮะความเสียหายมันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าหุ้นอะไรนะครับ
อืม ค่ะ
วันหนึ่งวันนี้เราจะเห็น พี ที แอล ก็ขึ้นอยู่นะฮะ
ค่ะ
ชาร์ตชาร์ตก็ขึ้นไปนะครับ
อืม
วันหนึ่งมันก็จะเกิดอาการลงเหมือนกับแจ๊สนี่แหละนะพอมันถึงจุดหนึ่งที่
อืม
take profit
ค่ะ
มันก็เป็นธรรมชาตินะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้จังหวะของของหุ้นละว่าแจ๊สตอนนี้มันเริ่มกลับมาปรับฐานแล้วนะฮะ
ค่ะ
กรอบก็อาจจะอยู่สักแปดบาทนะครับ
อืม
แปดบาทหรืออาจจะเคลียร์เคลียร์ไปเลยก็ได้เจ็ดบาทเก้าห้าปิด gap ไปอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
มันมีมันมีเปิด gap ไปนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะเจ็ดบาทเก้าห้าเลยนะฮะอืมกำลังดูอยู่เนี่ยเจ็ดบาทเก้าห้าปิด
แล้วก็ต่อไปก็จะต้องออกข้างนะครับใช้เวออกข้างไปนะฮะ
อ่าอืม
ก็จะเห็นว่าเวลาขึ้นมาเร็วเวลาลงนะฮะก็จะลงเร็วนะฮะ
ค่ะ
ประมาณสิบบาทยี่สิบอยู่หลัดๆตอนนี้แปดบาทนะฮะ
อืมหายไปสองบาทเลยนะ
สองบาทก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
สำหรับคนที่ลงทุนมาจากสามบาทก็ยังไม่เป็นไร
ค่ะ
ก็ยังกำไรห้าบาทอยู่
<coughs>
คนซื้อสี่บาทก็ยังกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่
ค่ะ
นะครับ
โอ้ยปิดแก็บแล้วแก็บแก็บอืมกำ <coughs> ลังดูอยู่นะฮะตอนถ่าย
ส่วน True True ก็จะเป็นตัวที่ยังอยู่ข้างล่างอยู่นะครับคือถ้าเทียบกับแจ๊สเนี่ยก็ True ก็ ยังไม่ได้เริ่มขึ้นแต่วันหนึ่งทูขึ้นไป มันก็จะเกิดอาการเหมือนที่เราก็เคยเห็นทูขึ้นไปเก้าบาทห้าสิบนะฮะ แล้วทูมันก็ลงมาเห็นไหมครับลงมาหกบาทด้วยใช่ไหมฮะ พอมันจบรอบของมันมันก็จะลงลงสุดท้ายเร็วพอถอไปนานๆพื้นฐานมันยังดีอยู่มันก็จะขึ้นนะครับแจ๊สนี้ต้องถือว่าออกมาครบจ่ายเงินปันผล
ค่ะ
กำไรโตดีนะฮะเพราะฉะนั้นบรรดาข่าวสารทั้งหมดเนี่ยมันก็ถูกออกมาเก็งกำไรนะครับพอข่าวรู้ปุ๊บนะครับลงหน้าหนังสือพิมพ์มันก็
ค่ะ
sell on fact นะ
อืม
ก็ลงเป็นของธรรมดาอยู่แล้วนะครับมันก็จะทำให้คนหนึ่งอ่ะเสียอีกคนหนึ่งก็ได้นะฮะ แต่คนที่เป็นนักลงทุนอยู่ก็ก็ยังถือหุ้นอยู่นะครับก็ยังไม่ได้ อะไรกับมันนะครับ
ค่ะ
หรือก็นักลงทุนที่ผมบอกไปผมก็คุยกับนุ้ยผมก็บอกว่าถ้านักลงทุนน่ะเหรอเขาไม่คนหุ้นมาขายตอนนี้หรอกนะฮะ
ค่ะ
เขาก็ระบายขายมาตลอดทางถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้าถึงจุดหนึ่งที่มันเกิน over value ไปเขาก็เขาก็ผ่านไป
อืม อ่ะ เป็นไง นักทุนที่มีต้นทุนแจ๊สที่คุณนิพนธ์พูดถึงนะคะ สามบาท หกบาท เจ็ดบาท ถือต่อ
ก็ยังถือต่อได้อยู่
ส่วนท่านที่มี
นะครับ
แปดบาท เก้าบาท ต้อง ต้องเล่นรอบไป
ก็ถือว่ารอบมันจบรอบนี้มันจบ
อ๋อ
นะครับ
อ่ะ รอบของ แปดบาท เก้าบาท จบแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
ครับ
อ่ะ ส่วน True นะคะ ท่านที่มี เจ็ดบาทแปดสิบ ควร stop loss หรือเปล่าล่ะคะ
ควร stop loss ไหมนะฮะทูเราต้องดูนะครับถึงผมให้ดูถึงสิ้นวันดีกว่านะฮะ
อ่า อ่ะ ดูสิ้นวันนะคะ
สิ้นวันถ้ายังยืนอยู่ได้นะครับเจ็ดบาทสามสิบนะครับแล้วก็ดูสัปดาห์หน้าต่ออีกถ้า
อ่า
ถ้าพรุ่งวันไม่กลับขึ้นไปยืนแล้วนะฮะเหนือ
ค่ะ
ทูไม่กลับไปยืนเหนือ เจ็ดบาทเจ็ดสิบนะฮะในสัปดาห์หน้าวันสองวันเนี่ยก็ต้องถือว่า เป็นการเล่นเก็งกำไรตามข่าวเลยสักข่าวหนึ่งนะฮะ
ค่ะ พอดีแท็กมาบอกว่าจะไปซื้อ
นะครับ
ดีแท็ก ดีแท็กมาค่ะ
ไม่ไม่ทราบวันนี้เราพูดไม่ได้เลย
อืมอืม
คือหลังจากที่พรบหลักทรัพย์ออกมาเนี่ยเราพูดไม่ได้เลยนะ
แต่ อืม
ใครจะมาพูดเรื่องนั้นจริง ก็ถือว่าอินไซด์ถ้าเรื่องนั้นไม่จริงก็ถือว่าเอาข่าวเท็จมา โฆษณาต่อนะผิดกฎหมายผิดกฎหมายหมดเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
เพราะนั้นใครจะพูดก็ต้องมีว่าบอกว่ารู้มาจากไหน
ค่ะ
ถ้าบอกว่าคนนี้เขาบอกมาคนนั้นเป็นใคร คนนั้นเป็นกรรมการบริษัทอยู่ที่ทรูก็จะเขาจะเจอข้อหาเรื่องอินไซด์กรรมการก็จะโดนด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
ตอนนี้ตามกฎหมายของหลักทรัพย์ใหม่นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ยืนยันไม่ได้ว่ามาจากไหนเราบอกรู้มารู้มาจากตลาดหลักทรัพย์อันนี้โอเคไม่ผิดกฎหมายนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้ารู้มาจากไหนแล้วบอกไม่ได้เราก็เป็นคนกระจายข่าวเผยแพร่ข่าว
ค่ะ ค่ะ
ผ่านช่องทางของสื่อก็ถือว่าผิดกฎหมายพรบหลักทรัพย์ใหม่ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้
นะครับ
ซี เค พี Power ข่าวออกมาหมดแล้ว ก็อยู่เฉยๆนี้ก็ไม่ต้อง คือรอบ ซี เค Power ซี เค Power ช่วงเทรดไม่ได้เลยใช่ไหม มันอยู่เฉย
ซี เค พี มันก็ มันก็อยู่กับมันแถวนี้นะหุ้นโรงไฟฟ้าวันนี้ก็เห็นว่ามันก็แข็งทุกตัวนะ
ค่ะ อ๋อแต่แต่เทรดไม่ได้นะมันไม่เหวี่ยงให้เทรดใช่ไหมฮะหรือยังไง
มันเป็นหุ้นที่ที่ถือลงทุนนะมันไม่ใช่หุ้นเทรดนะ
ค่ะ
มันยังไม่ใช่ใช่เวลาเทรดนะราคาแถวๆนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อ
ราคาเทรดของ ซี เค พี มันน่าจะสมมติมันขึ้นไปผมยกตัวอย่างว่า ถ้ามันขึ้นไปยกตัวอย่างนะไม่ใช่ว่าบอกบอกเป้าหมายราคานะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจากนี้ไปเร็วๆมันขึ้นไปหกบาทเนี่ยมันจะเป็นเทรดแถวๆนั้นนะถูกไหม
เออฮะฮะ
มันไม่เทรดตรงนี้หรอกนะฮะ
ฮะฮะ อ่ะไม่เทรดตรงนี้นะ อ๋อ
แถวนี้ต้องซื้อแล้วถือทนนะฮะ
อ่าฮะ
ถือแล้วทนถือแล้วมันจะลงไป ไม่รู้หรอกถ้าตลาด panic แรงๆมันก็ไปสามบาทใช่ไหม
พี่พี่นิพนธ์หันหันดูอะไรอ่ะ
ใช่ผมดูจอดูจอเทรดอยู่
<laughs> โอ้ดูจอฝั่งนู้นมันก็เอียงตามพี่เอียงแกดูอะไรของแกว่าพี่
ใช่ ใช่
โอเค
คือเรา หุ้นหุ้นในลักษณะหุ้นไฟฟ้าแถวๆเนี้ยราคาแถวๆเนี้ยมันเป็นราคาที่ถ้าถือมันก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรเยอะนะฮะ
ค่ะ อ่าอ่า
นะครับมันไม่เหมือนไม่เหมือนหุ้นที่มันขึ้นมาแรงๆนะครับ
ค่ะ อ๋ออ่ะ ทีนี้เขาถาม ดี แท็ก ขาขึ้นหรือยังคะ
ดี แท็ก นะฮะ
อ่ามันมาเนี่ยตอนเนี้ย
มันก็ยังเป็นกรอบไซด์เวย์นะครับขึ้นไปยืนเหนือสามสิบเจ็ดบาทได้ก็จะเริ่มเป็นขาขึ้น
ค่ะค่ะ สามสิบเจ็ดบาทได้ถึงจะเป็นขาขึ้น
ใช่ ต้องยืนเหนือสามสิบเจ็ดก่อน
เป็นขาขึ้นนะคะ
ครับ
โอเคแล้ว บี อี เอ็ม รับได้ตรงไหนคะ
บี อี เอ็ม นะฮะ
ฮะ
รับได้หรือยังดีกว่า
อืมรับได้หรือยัง บี อี เอ็ม เจ็ด
บี อี เอ็ม นะครับก็วันนี้ วันนี้ บี อี เอ็ม ก็ยังเป็นแรงขายอยู่นะ นะครับถ้ารับมาก็แนวรับมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับถึงเจ็ดบาทหกสิบนะฮะ ยังไม่ชันนะยังไม่ชันก็อาจจะมากก็เจ็ดบาทห้าสิบนะฮะ
อืม
ดูวอลลุ่มหายไปก่อนวอลลุ่มยังไม่ใช่บัตรทองนะ
อืม ต้องดูวอลลุ่มก่อนนะ อืมค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่ง ที พี ซี เอส หุ้นโรงไฟฟ้าชีวมวลนะฮะ ที พี
ที พี ซี เอสนะครับก็เป็นแนวโน้มไซด์เวย์ในแนวโน้มขึ้นอยู่นะฮะแนวรับก็
ซีเอสค่ะ
สิบแปดบาทห้าสิบ นะ
อืม สิบแปดบาทห้าสิบโอ้โหมีคนไปติดแจ๊สเก้าบาทสามสิบอะค่ะพี่
สิบบาทยังมีเลย
อ๋อพวกพวกที่ติดบาทเก้าสามสิบอะไรตังนี้ต้องขาย
สิบบาท สิบบาทยี่สิบก็มีนะฮะ
อ๋อ
มันมีราคาอยู่นะครับ
ค่ะสงสัยไปไล่เมื่อวานใช่ไหมยุ้ยยุ้ยอรุณ
ใช่
ี
<coughs> คือถ้าจะไล่เนี่ยก็ต้องดูแท่งเทียนเลยนะฮะต้องดูแท่งเทียนต้องดูแท่งวอลลุ่มนะครับ
เมื่อวาน อืมอืม อืม ต้องขายไป
ถ้าใช้เทคนิคนะครับคือคืนนี้ถ้าจะใช้พื้นฐานเนี่ยมันต้องซื้อมาจากข้างล่างนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามาซื้อข้างบนเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ซื้อโดยพื้นฐานแล้วมันก็จะใช้เทคนิคแต่ใช้เทคนิคเร็วที่สุดก็คือเป็นแท่งเทียน
อืม ค่ะ
เมื่อวานก็ต้องบอกว่าเกิด double top ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ที่สิบบาทยี่สิบแล้วไม่ผ่าน double top เนี่ยแบบนี้ก็เรียก
เออ ไม่ผ่าน
scissor top เนี่ยมันเป็นลักษณะของการปรับฐานโดยระบบแท่งเทียนนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งมันก็จะมีอนุภาพที่ลงถ้ามันขึ้นมาเยอะมันก็จะลงได้เนี่ยประมาณสักแปดบาทอะไรเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ๆ ๆแจ๊สก็เนี่ยลงมาแล้วพอดี
นะครับแต่มันจะลงไปไหนอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมไม่ได้ไม่ใช่เป็นคนทำนะ ผมรู้เทคนิคแล้วก็เราก็ซื้อมาจากข้างล่างราคาสุดท้ายที่เราให้ซื้อก็คือเจ็ดบาทยี่สิบนะครับ
อืม อ่าใช่ ราคาสุดท้ายที่คุณนิพนธ์
คนคนที่ซื้อเจ็ดบาทยี่สิบก็ยังกำไรอยู่
อืม อืม
ก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ เออ
หายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในแวบเดียว
อืม
นะครับ
ค่ะ อ่ะ นั่นก็ อ่ะ ทรูพี่นิพนธ์ดูแล้วว่า เจ็ดจุดเจ็ด จะต้องดูตอนเย็นนะฮะว่าปิดตลาด
ต้องไปยืน เจ็ดจุดเจ็ด ให้ได้นะฮะ
อ่า ตอนนี้
ถ้ายืนไม่ได้เดี๋ยวก็จะสไลด์ลงไปใหม่นะทำเจ็ดบาทก็ซื้อใหม่ก็แสดงว่ารอบนี้เป็นการเก็งกำไรขึ้นมาแค่นั้นเอง
ค่ะ อ๋อ กำไรเพียวๆ
นะครับ
กำไรมาเทรด
ใช่
อ่ะ ได้ค่ะ อ่า อ๋อ ที พี ไอ พี แอล นี่ก็บอกทุกวันแล้วเนาะ อ่า
มันก็ยืนไซด์เวย์อยู่เพื่อรอ
อ่าเป็นหุ้นไซด์เวย์
ลูกเข้าตลาดนะ
คุณนกเขาบอกทุกวันแล้วนะ
ใช่
เป็นหุ้นไซด์เวย์ เมืองไทยลิสซิ่ง อ่า ก็ดูรอบ
คือหุ้นที่มันไม่ขึ้นน่ะหุ้นที่มันไม่ขึ้นน่ะเวลาตลาดเขาลงกันมันก็ไม่ลง
อ่า ค่ะ
เราอาจจะซื้อที่แบโพลีนอยู่เราก็ถือว่าเราไม่ได้กำไรกันนะขณะที่แจ๊สขึ้นนะฮะ แต่คนที่ซื้อแจ๊สไปถ้าซื้อไปแล้วไม่ได้ขายนะครับก็ไม่ได้กำไรเหมือนกัน
อืม
จะขายไปก็กำไรนะฮะก็เข้าใจว่าที่ไบโพลีนของคุณก็ดีแล้วที่คุณถือที่ไบโพลีนอยู่เพราะมันไม่ได้ขึ้นแต่มันก็ไม่ได้ลง
ค่ะ อื
นะครับ
ม
คือเซ็ตมันก็ไม่ได้ไปไหนนึกออกไหมฮะมันก็วนตัวเล่นคราวนี้
อ่ะ ค่ะ
พอมันจบตรงนี้แล้วต่อไปมันจะเอาอะไรมาเล่นอีกนะครับ หรือว่ามันจะกลับสู่สามัญของมันสู่ความเป็นจริงของตลาดนะนะครับว่า
อืม ค่ะ
ฝืนไหวไหมเพราะวันนี้ ตลาดลงเนี่ยในอาเซียนนะครับฟิลิปปินส์ลงไป สองเปอร์เซ็นต์
อืม
จาการ์ตาลงไป สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนว่ากระแสก็คือว่าเงินจะไหลออกจาก emerging
ใช่ใช่ ค่าเงิน
market หรือเปล่า
เหวี่ยง
เอ่อแนวมาแนวนั้นนะครับก็คือค่าเงินอ่อนนะครับแต่จริงมันเกิดจากดอลลาร์แข็งนะ
ใช่ๆ ค่ะ
มันไม่ได้บอกว่าเงินไหลออกนะครับ
อืม
มันจะผันผวนเหมือนที่นักวิเคราะห์เขาบอกว่าหลังจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยไม่ว่าใครได้มันจะผันผวน
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตลาดขนาดนี้มันก็จะผันผวนนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็คือต้องดู
ค่ะ
risk นะครับ ดูความเสี่ยงของตัวเองนะครับ ดูความเสี่ยงของตัวเองถ้าเก่งก็มันก็เหมือนกับ ถ้าเรา เราความเสี่ยงในความหมายง่ายๆก็คือว่าอย่าให้พอร์ตขาดทุนนะ
ค่ะ
อาจจะไม่กำไรหรอกนะครับก็คิดง่ายๆว่าเราฝากแบงก์เนี่ยนะ สมมติเราฝากแบงก์ได้ ผลตอบแทนปีหนึ่งก็ เจ็ดสิบห้าตังค์หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ละกันแล้วถ้าเรามาเล่นหุ้นแล้วปีหนึ่งได้
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีละ นะครับเพราะนั้นถ้าเราไม่ได้ขายแจ๊สไปแล้วถ้ามาขายแปดบาทกำไร
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามากกว่าฝากแบงก์อยู่นะฮะคือต้องคิดแบบเนี้ยนะครับแต่ถ้าขายไปแล้วก็
ค่ะ
ก็นิ่งๆก่อนเดี๋ยวรอจังหวะ
อืม
รอจังหวะให้ให้มันนิ่งก่อนแล้วก็ค่อยค่อยเข้าไปซื้อใหม่นะครับ
ค่ะ อ่ะ แจ๊ดนะฮะ
ในภาพผมเข้าใจผมเข้าใจในภาพของคนเล่นแจ๊สเมื่อวานเมื่อวานยังฝันหวานอยู่นะครับที่สิบบาท
เออว่าจะทะลุ สิบเอ็ด สิบสอง อะไรเงี้ยนะ
สมมติว่ามีมีสักห้าแสนหุ้นนะฮะ ห้าแสนหุ้นแล้วก็ซื้อมาสัก เจ็ดบาทยี่สิบนะครับเมื่อวานโอ้กำไรเยอะเลยก็ประมาณเป็นล้านนะฮะ วันนี้ก็ลงมาเหลือกำไรประมาณสักแสนหนึ่งสองแสน ก็ก็ยังกำไรอยู่นะ
อืม อืม
นะครับก็เชื่อยังดีป่าป่าเพราะนั้นเนี่ยให้มันยืนลงมาแล้วมันนิ่งๆก่อนหรือเราอาจจะบอกไม่เอาละแจ๊สเราไม่เล่นกับมันละก็ไปหาตัวใหม่หาเจอไหมล่ะ
อ่ะ อ๋อ อืม
ผมก็ยังยังอยู่ว่าถ้าความปลอดภัยก็ยังอยู่ใน บัตรปูพาวเวอร์นะครับบางจากพาวเวอร์นะครับแล้วก็
ค่ะ
พอมันยังไม่ขึ้นนะครับแล้วก็มันมีพื้นฐานดีก็ยังอยู่ในพวกนี้ได้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อ่ะ นั้นจะมีหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังจะมาพวกหุ้นเรือแล้วคะพี่นิพนธ์
หุ้นเรือมันก็ตามค่าระวางเรือที่มันขึ้นมาแต่ผมแค่ว่าบริษัทพวกนี้ยังไม่กำไรนะ
อืม
ก็เล่นเป็นเก็งกำไรตามตามกระแสของค่าระวางเรือนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นเก็งกำไรต้องบอกว่าเก็งกำไรนะ
อืม
ครับ
ต้องรอดูเก็งกำไรไปนะฮะ แล้วหุ้น อ่า เขาเรียกว่าทองแดงที่ราคาขึ้นมาต้อนรับ ประธานาธิบดีอเมริกา
ถึงโลโลหะมันก็ขึ้นมาโดยตลอดนะ
พี ดีไอ นะคะ ที่เห็น เห็น most active ในส่วนของ
ใช่
Top Gainer อยู่ ที่เป็นหุ้น
ขึ้นขึ้นมาได้สักประมาณสักสองสามสัปดาห์แล้วนะฮะเพิ่งขึ้นอ่ะนะครับเพิ่งขึ้นมา
อืม
ก็พวกนี้ก็เล่นรอบรอบแบบสั้นๆนะฮะ
ค่ะ อืม
เป็นรอบ commodity ฮะก็ไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งเลยหรอกนะอย่าอย่าไปอย่าไปอ้างทุกอย่างกับการเลือกตั้งนะฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ ค่ะ
จริงๆมันขึ้นกับการเลือกตั้งมันเป็นเรื่องของ commodity commodity นะมันประกอบด้วย hard commodity ก็ได้แก่พวกโลหะทองแดงอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นพวกน้ำมัน
ค่ะ
soft commodity แล้วก็ทองคำนะฮะ
อืม
ตอนนี้มันก็จะเป็นพวกพวกนี้กำลังขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ อืม อืม อ่ะ
ตอนนี้โลหะกำลังขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ ทองแดงพวกอะไรเงี้ยนะคะ เห็นขึ้นอยู่ตอนนี้หุ้นบางตัวนะคะ
ใช่
ค่ะ อ่ะ ก็มีคนถามปล่อยแจ๊สไปแล้ว อ่ะ แล้วแต่นะ อ่ะ ตามกันมา ก็ปล่อยกันไป
เก็งเก็งกำไรมันต้องขายก่อนอย่าเพิ่งไปสวนเพราะว่าลูกมันออกนะ
อืม ย่อลงมา เจ็ดเก้าศูนย์ละ
ใช่
ส่วน ดี แท็ก ก็ขึ้นเอา ส- สลับตัวเล่นหรือเปล่านะ True Jazz แล้วก็มา ดี แท็ก เหลือ Advanced Intouch
ก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นแบบนี้นะ
Advanced Intouch ยังอยู่นะคะ คุณผู้ชม
น่าจะน่าจะแนวนี้น่าจะแนว
อื ม เอ๊ะ แล้วหุ้นพวกพลังงานพวกน้ำมันล่ะคะ พวกปตท
มันมันก็ไม่ลงนะ
นี่เมื่อเช้ามันลงไปที่สามสามแปด
ว่ามัน เราดูแล้วกลุ่ม commodity มันก็ไม่ลงนะฮะ แต่เราสังเกตดูดีๆอ่ะแต่เราไม่รู้ว่าสุดท้ายเดี๋ยวมันจะลงหรือเปล่าไงฮะใช่ไหม
ค่ะ
คือมันอาจจะมันอาจจะต้องมีการลงก่อนถ้าผมคิดนะ
ค่ะ
แต่มันยังไม่ลงตอนนี้มันยังค้ำอยู่มันยังไม่ลงหรอกตอนนี้ตอนนี้ฝรั่งมันขายเนี่ยมันก็ขายทีละกลุ่มก่อนนะ
อืม
อาจจะขายแบงก์ก่อนถูกไหมครับ แล้วสุดท้ายก่อนที่ถ้ามันจะหุ้นขึ้นก็เราก็เห็นหลายครั้งนะครับว่าพอปลายปีทุบป้องน้ำมันลงไปแล้วก็ต้นปีก็ดันกลับถูกไหมฮะเราก็เห็นหลายปีแล้วที่ทำแบบนี้อยู่นะ
อืม ค่ะ อืม อ่ะ
แต่แบงก์เราก็เห็นภาพที่ผมแนะนำมาก็คือแบงก์เนี่ย มันเริ่มที่จะมี เอ็น พี แอล โตขึ้นมันเริ่มที่จะปล่อยสินเชื่อโตไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะในภาพเนี่ยมันก็จะถูกขายลงมาโดยตลอดนะครับแต่พอมันลงมาถึงจุดมันก็จะเป็นเขาเรียกมัน oversold มากๆมันก็จะเด้ง rebound ขึ้นไปแต่ถ้ามันก็จะลงต่ออีกตามสภาพเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ อืม อ่า แจ๊คก็ออกข่าวมาแล้วนะฮะ ที่ ราคาร่วง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะว่า ไอ้กำไรปี หกสิบ นะ ตอบรับไปหมดแล้ว กำไรคิวสาม
ก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องอธิบายดีกว่าคือมันลงอ่ะ
อ่อนตัว อ่า เอามันลง <laughs> โบรกบอกมา
เออไม่ไม่พอเราไปอธิบายเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า
ให้ราคาพื้นฐาน หก บาท
เออเราเราก็บอกได้หมดอะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะฮะ
อืม
ก็คนที่ให้ราคาพื้นฐานหกบาทก็ให้มาตั้งแต่ตอนที่มีอยู่เจ็ดบาทก่อนขึ้นไปสิบบาทนะฮะ
อืม อืม
คือผมไม่เชื่อราคาพวกนี้นะครับ
ค่ะ
คือพอออกมาแล้วมึงรู้หมดแหละมึงรู้หมดอ่ะมึงแสนรู้หมดแหละนะฮะ
อืม อืม อืม
นะครับแต่เรารู้ว่าการซื้อมาเมื่อวานเกิดสัญญาณขายก็คือต้องขายนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็คือหลุดสิบวันถ้าขายก็คือขายไม่ต้องอธิบายอะไรเพราะอธิบายแล้วมันจะไปย้ำอยู่ในจิตคุณนะนะฮะว่าเออแจ๊ดราคามันหกบาทนะ
อืม อ๋อ
กล้าเขียนไหมว่าถ้าจริงอ่ะ
อืม
ถ้าไม่จริงหักปากกาถ้าแจ๊ดขึ้นไปสิบสองบาทแล้วหักปากกามึงเอาไหม
อืม อืม อืม
รับผิดชอบไหมล่ะกับการวิเคราะห์หกบาทเนี่ยคือเขียนก็เขียนได้ไงฮะก็ที่วิเคราะห์กันมาการเลือกตั้งอเมริกาแล้วเป็นไงหน้าแตกกันหมดไหมล่ะ
อืม อืม
คือวิเคราะห์ถูกแต่ก็มองหุ้นผิด
ค่ะ
วิเคราะห์ผิดมองหุ้นผิดด้วยนะฮะเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
ผมผมผมเดียวผมไม่วิเคราะห์
อ่ะ
<laughs> ผมไม่ไปวิเคราะห์เรื่องพวกนี้นะฮะไร้สาระนะฮะ
ค่ะ
คืออย่าเอาเรื่องที่เกิดแล้วมาพูดดีกว่านะครับพอเกิดแล้วรู้กันหมดนะฮะ
ค่ะ อ่า
ขายไปที่หกบาทนะสิ
สงสัยกลับ
แล้วเขียนลงจำจำบ้านปูได้ไหมครับเราแนะนำให้ซื้อมาแล้วก็ขึ้นมาสิบเจ็ดบาทก็มีฝรั่งนะครับเจ้าใหญ่เลยแล้วก็มาบอกว่าจะลงไปสิบสองแล้วเขียน
ค่ะ
research ออกมาเลยนะฮะก็นี่มันสิบเก้าอยู่อะแล้ว research เชื่อถือได้ไหมล่ะ
อืม อ๋อ อุยตะ
ใช่ไหม ก็ผลประโยชน์ของคุณนะคุณขายไปตั้งแต่สิบสาม สิบสี่คุณหมูไงคุณหมูไง
ฮะ อืม
คุณขายไปเสร็จปุ๊บพอมันลงไปคุณก็มีปากกาอยู่เนี่ยคุณก็เขียน research ออกมา ก็เขียนออกมาไงก็ได้เพราะคุณมีใบอนุญาตในเมืองไทยเขาไม่ได้เอาผิดคุณนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ต้องตรวจสอบไหมฮะ วันนี้ผ่านมาแล้วบ้านปูสิบเก้าบาทผ่านมาสองเดือนแล้วบ้านปูไม่เป็นไปตามบทวิเคราะห์ของคุณเนี่ยควรจะ
ค่ะ
discredit นักวิเคราะห์คนนี้ไหมล่ะนักวิเคราะห์ต่างชาติเนี่ย
อืม อืม
ใช่ไหม
ผิดทาง
คือบ้านเราบอกว่าใครมีใบอนุญาตทำอะไรก็ได้ไม่ผิดไง
ค่ะ
นะครับอย่างน้อยมันที่ผมพูดบ่อยๆมันก็ต้องมีเรตติ้งนะครับ
อา ใช่ ๆ อา กำลังดูตอนท้ายตลาดพอดีเลยนะคะพี่นิพนธ์คะ
ผมมองวันนี้ตลาดในภาพรวมก็เป็นแรงขายแล้วล่ะจากวันที่ซื้อกันมาวันนั้นเป็นแสนแสนล้านตั้งแต่เก้าหมื่นล้านเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะเก้าหมื่นล้านเมื่อวันก่อน
แล้วก็เรื่อง เรื่องของเรื่องที่เล่นกันก็คือตอนนี้มันเป็น sell on fact นะฮะ
ผลประกอบการ
ในเรื่องของการเลือกตั้งอเมริกาแล้วก็จะเข้าสู่โหมดของความกลัว
ค่ะ
ที่ถูกสร้างมาว่าถ้าถ้าถ้าทรัมป์มาแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นโลกนะฮะ
<coughs> ค่ะ
ตอนนี้มันกำลังเข้ามาสู่ในโหมดตรงนี้อยู่นะฮะเพราะนั้นต่อไปเราอาจจะเห็นหุ้นมันเริ่มที่จะ
อืม
ยืนไม่ได้ถ้าฝรั่งยังขายต่ออยู่ถามว่าทำไมตลาดนี้มันลงก็เห็นฝรั่งขายหนักมา
ค่ะ
สองสาม วันแล้วนะฮะ
อืม
แล้วผมก็เห็นว่ากองทุนมีเงินเหลืออีกสองร้อยกว่าล้านอีก
ค่ะ
วันนี้กองทุนก็ต้องขายเพราะไม่มีตังค์แล้ว
อืม
<laughs> ถูกไหมครับ
ค่ะ นั่น ๆ จบไปเลย
ครับ
อา ตลาดปิแล้ว
ก็ตลาดปิดแล้วก็หุ้นก็ไม่ลงอีกแล้วนะฮะ
ค่ะ อา ยังยืนเท่าเดิม หนึ่งพันห้าศูนย์หนึ่ง
ยืนเท่าเดิมนะเพราะตลาดปิดแล้วตลาดไม่ลงละ
อา โอเค
ลงมาแค่เนี้ยนะครับเดี๋ยวตอนบ่ายเปิดมาก็เดี๋ยวจะลงก็ว่าใหม่ตอนนี้ตลาดปิดละตลาดไม่ลงละแข็งละ
ว้ายแจ๊ส อ๋อ อา โอเค
นะ
แข็งแล้ว
ราคาแข็งทุกตัวไม่ลงละนะฮะ
โห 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 แรงอะ โยนโครมลงมาเลยนะ
อ่าเวลาตลาดมันลงนะฮะ
โยนโครมโครม
ก็ไม่ไม่ต่างกับการที่แจ๊สมันวิ่งผ่านเก้าบาทไปสิบบาทนะฮะก็ไล่กันแบบว่าสุดชีวิตใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ พอลงก็
อ่าเวลาพอมันลงมันก็ขายกันสุดชีวิตนะฮะ
ตบสุดชีวิต โอ้โห แม่เจ้า
คนลงทุนแบบนี้นะครับลงทุนไปอีกสิบชาติมันก็เป็นประสบความสำเร็จ
สามร้อยกว่าล้าน อืม
ใช่ไหมแต่คนที่พอลงมาแถวๆนั้นแล้วเขาก็แบบว่าอ่ะ
ค่ะ
ถ้าขายไม่ทันก็ไม่ต้องขายอ่ะบางคนที่เขาเป็นเจ้าใหญ่เขาขายจากข้างบนแล้วแล้วเขาก็มาถอยซื้อแถวนี้ถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
ตวัดไปตวัดมาเขาก็ต้องเชื่อนะครับในพื้นฐานของเขานะ
อืม เออ ค่ะอ่ะ
แต่เราก็ดูเทคนิคไปแล้วก็บอกว่าแจ๊สมันก็คือมันต้องขายตั้งแต่เมื่อวานถ้าวันนี้หลุดถ้าหลุดสิบ
อืม
สิบวันมาก็ขายไปนะฮะ
ตอนนี้หลุดสิบวันแล้วใช่ไหมคะ แปดห้า
ถ้าคุณเป็นนักเทคนิคคุณต้องขายก่อนแล้วคุณก็มาหาเทคนิคจังหวะที่เข้าไปซื้อใหม่เพื่อมันมีสัญญาณซื้อถ้ามันสร้างตูดเมื่อไหร่คุณค่อยซื้อ
อืม รอดูสร้างตูด
นะครับ ใช่
อ่า
มันอาจจะเวียงเวียงเวียงอยู่ท่านี้แปดบาทสิบบาทอีกแบบว่ารู้งี้ไม่น่าขายเลยขายสิบบาทก็ได้มาถึงสิบบาทเอาไปซื้อเพื่อลงมาแปดบาทอีกเพราะมันต้องไซด์เวย์ออกข้าง
ค่ะ ค่ะ
มากำลังหาจุดสมดุลของมันอยู่ว่ามันจะไซด์เวย์ตรงไหนอาจจะเจ็ดบาทยี่สิบกับสิบบาทก็ได้เวียงอยู่อีกหลายรอบนะฮะกว่าจะขึ้นจริง
อืม อืม
หรืออาจจะลงไปเลยก็ได้ไม่มีใครรู้หรอกเราดูเทคนิคไปนะฮะ
อืม อืม
แต่ตรงนี้มันก็เท่าว่าจบสามไปแล้วล่ะนะ
ค่ะ อ่ะ ถ้างั้นครูก็รอตอนเย็นเนาะว่าจะหลุดไม่หลุดเช่นกันนะฮะ เจ็ดจุดสาม
รอรอเจ็ดบาทเจ็ดสิบก็คือ ดูวันนี้ดูผมคิดว่าในสัปดาห์หน้าสักวันสองวันถ้าไม่ขึ้นยืนเหนือนะแสดงว่ามันจบรอบนะ
เออนั่นวิธีจบรอบนะนักลงทุนจะได้เรียนรู้ไปด้วยวิธีจบรอบแบบว่าดูเจ็ดจุดเจ็ด
ใช่ คือถ้าถ้าจะไปเนี่ยต้องไปยืนเจ็ดบาทเจ็ดสิบให้ได้
ค่ะ
ครับ
โอเค
แต่แนวโน้มที่จะไม่ยืนมีโอกาสสูง
เพราะอะไรคะแนวโน้มที่จะไม่ยืน
นะ เพราะว่าเพราะว่า volume ขนาดนั้นแล้วจริงๆต้องยืนได้เจ็ดบาทเจ็ดสิบ
อ๋อ
นะครับ
โอเคอ่ะ
แสดงว่าเป็น volume เก็งกำไรเล่นข่าวเลยออกมาแล้วก็จบไปในทำนองนี้
อืม อืมแล้วก็ไปดันอีกตัวขึ้นมา
นะครับ ใช่
ถ้าถ้าคนมี
แสดงว่าตลาดก็ยังเป็นเรื่องของการเล่นรอบ
ค่ะค่ะ
sideway เป็นรอบอยู่ยังไม่ได้มีสาระสำคัญนะฮะ
ค่ะ
อะไรนะครับ ก็สลับตัวเล่นไปนะฮะ
อืม
เปลี่ยนตัวเล่นไปสลับตัวเล่นไปนะครับ
ค่ะ
รอบที่เพิ่งจบไปก็คือหุ้นหุ้นโรงไฟฟ้าจบไป
ค่ะอืม
จบไปก็มา sideway หุ้นพวกนี้ค่อนข้างที่จะมี
ค่ะ
มีมีเสถียรภาพนะฮะเพราะหุ้นยังอยู่ในมือรายใหญ่ยังไม่ได้ออกไปเพราะนั้นมันก็จะไม่ลงเยอะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนหุ้นตัวอื่นที่เล่นขึ้นไปเลยเถิดกันไปก็ อ่าก็ก็ต้องลงแรงไปทำนองนี้นะครับ
ค่ะ อืม
เพราะนั้นโดยทั้งหมดเราก็ใช้พื้นฐานเข้าไปจับก็แล้วกันนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะพี่อ่ะ
เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนตัวไปวนไปวนมาเล่นกันอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวพี่นิพนธ์ไปทานข้าวค่ะสวัสดีค่ะค่ะสำหรับรายละเอียดของข้อมูลการลงทุนนักลงทุนก็
ครับสวัสดีครับ
วิธีการที่คุณนิพนธ์พูดนะเป็นประโยชน์จริงๆนะคะสำหรับใครที่ตามหุ้นที่กำลังเทรดแรงๆอย่างเช่นแจ๊สกับทางด้าน ตัว True เองนะฮะวิธีการของคุณนิพนธ์สามารถฟังรายการย้อนหลังไปได้นะในแต่ละช่วงแต่ละเวลาแล้วก็ช่วงนี้เองถ้า True ทำไมยืนไม่ได้ถ้ายืนไม่ได้เพราะอะไรเงี้ยนักลงทุนก็สามารถที่จะเอาไป เติมเต็มในเรื่องราวของข้อมูลการเทรดจังหวะการเทรดของเราจังหวะการเข้าของเราถ้าเราเข้าข้างบนเจ็ดบาทเจ็ดสิบ เจ็ดบาทแปดสิบเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่เราต้องกลับมาดูก็คือเราต้องไปดูข้อมูลของเราว่าจุดที่เราซื้อเพราะอะไรถ้ามันไม่ใช่เราถอยไหมหรือเรามัวแต่วิ่งไปถามเจ้านั้นเจ้านี้ทุกโรคทุกโรคและเรามาค่อยมาตัดสินใจนะฮะมันก็อาจจะลำบากเนาะอ่ะวิธีการก็พยายามกันนะคะสำหรับนักลงทุนทั้งหลายนะคะนี่แหละสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตลาดหุ้นนะคะส่วนท่านที่เทรดมาตั้งแต่ราคาสามบาทหกบาทนะท่านก็ดูว่าพื้นฐานมันคืออะไรและท่านตัดสินใจที่จะถือครองหุ้นตัวนั้นต่อไปกันแบบไหนนั่นเองนะคะค่ะก็ต้องบอกได้ว่าความรู้ในการหาเงินมันไม่เคยจบไม่เคยสิ้นกันจริงๆนะคะนักลงทุนคะค่ะก็อย่าลืมนะคะมีโอกาสเราก็มาเติมเต็มในหัวใจของเราในการทำความดีด้วยกันนะวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเนี่ยเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่ว่านี้ก็เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขอให้เรามีใจที่เผื่อแผ่ขอให้เรามีใจที่แบ่งปันกันเสมอๆก็จะทำให้ประเทศของเรานะคะก็สามารถเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยความอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเนี่ยคือชีวิตนักลงทุนพวกเรา วันๆก็เราก็เทรดเทรดแล้วก็หาทางเก็งกำไรหาอะไรต่างๆนะฮะก็มีวันนั้นแหละที่เรามาเริ่มต้นหัวใจกันทุกปีทุกปีนะ อย่าลืมนะต้องจองไว้ก่อนนะ ถ้าเต็มก็ต้องปิดแล้วล่ะสำหรับท่านที่ตาม Facebook มาโดยตลอดท่านก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้นะ ปีละครั้งก็ยังดีนะก็จองกันไปที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม ค่ะ อ๋อ ไอ้ตรงนั้นสมัครเป็นสมาชิกค่ะ ตรงนั้นก็โทรไปได้นะ สมัครเป็นสมาชิกของนิตยสาร Stock Review ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เราเริ่มเปิดรับสมาชิกกันตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายน และนักทุนก็จะได้หนังสือเป็นเล่มๆไปนะคะ ซึ่งหนังสือเล่มๆเนื้อหาก็สามารถเก็บเป็นข้อมูลความรู้กันได้ตลอดทั้งปีนั่นเองนะคะ เราก็พยายามทำให้ดี สิ่งที่เราทำด้วยหัวใจ เราเชื่อว่าหัวใจของเราก็จะทำให้นักทุนนะคะอยู่เราด้วยกันนะฮะ อย่างมีชีวิตธุรกิจที่มีความสุขที่เราพูดเสมอกันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมนักลงทุนไปเพียงแค่นี้กันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ